โอม โอละนอ เปิ้นเวินได้แก้มน้องเปิ้นเวิน แก้มไว้แก้มเปิ้นเวินแก้มน้องเปิ้นเวิน สู้เพิ่นเมียเพิ่นสู้เขาเมียเขา บุญปันใดก็สิหาบาปปันใดก็สิเอาสินั่งเฝ้าเบิดคืนข่อยสิบืนจนเบิดแห้งข่อยสิแท่งหูปลาไหลไถไปหอดหัวเตียงฟังเสียงข้างเพิ่นอ่อยอ่อยบ่มีถอยเลยเกียเฟื่อเขาตีปัดมวยรวยบงงูจ้องอ่างวางเขาไตห่างลีมีแห้งยาว โอ้ยละนอ ลาเอ้ยสู่เอ้ยแล้ว ละแม่นว่าเด้อนางจังว่าฟังเด้อล่ะนาตัวเขาเพิ่นฟังเด้อล่ะนาตัวเขาเพิ่นสวยเหลือเกินรูปน้องมองได้แต่ตาเสียใดเด้เสียใดเด้น้องล่ะเจ้ามีคู่เทียมสองเสียใดท้องคำใบมีคู่เคียงเคียงแล้วเสียใดแป๋วหูแย่นนกระแต่บนเขาคนเสียใดพ้นปาว่าหน้าห่างปาบักยางให้เขาทางซ้อนพิมพ์กิมก่อนควายปูเสียใดคู่คันแค่บนกระแต่เคยหมุนเสียใดนนนาไตบนปลาไหลเคยอยู่เสียใดเด้นอมูให้เขาสีมก่อนแล้วมันเป็นแปลวอยู่วางใจให้เขารวยรูปไรไงก่อนนอนแฝงของแข้งแพงราคาตกจืดจากหมดแล้วแปลวปลาไหลเคยหมุนพ้นกระดันบนน้ำยันให้เขาฟันก่อนไอเสียใดน้องหูจองเสียใดเด้เสียใดน้องหน้าลงกลายเป็นพงลุมลมเฮาเด้นางเอ้ยเป็นตมขีตาเลราคาเกคาบ่มีตั้งแต่กี่ไปลีอยู่เมืองใดตั้งแต่กี่ไปลีอยู่เมืองใดคือบ่แข็งพันตาปัดหาใส่จังมาพอหากินนอบุญข่อยบ่จับถูกมาซอยบาดเทือนใดลูกน้อยมาอุ้มข่อยจังเห็นเป็นจังสีบักเลินพิสลดใจเป็นจังสีบักเลินพิสลดใจเสียผัดไทยน้ำลายมันล่วงไก่มาแล้วบุญสวงเอ้ยเสียดายแนวเนียงบ่มให้เขาสมเคยกินดอกเด้อนางเอ้ยเสียดายผ่าซักสกินให้เขาเอลุงทองพร้อมเลยคิดเต้าคงมาพบประสบกันแต่บ่ทันเวลาดังใจหมายไว้ เกินพี่เลื่อนเสียใจบ่แค้นกันแต่ข้าวขี่กำลังขี่จุ่มจอแม่นได้พบพอสิย่อมวนมวมกินนี่อีหยังนี่อีหยังแม่นสิดันดันดินดันดันดินดินดันแต่หัวใจมันไกลกันพันว่าสัวดินกับฝ่าพันลายาเขาแล้วแนวเขามีคู่เสียใดเดเสียใดมันอีหมูบักเลิ่นหิวกะตากายเสียใดท้ายหลับลายของเพิ่นเกินห่วงเสียใดดวงมาลาบาดกินไอเคยแห่งมาแรงจอหมดแล้วก็มีแต่แนวคู่ห่วงแต่กี่ดวงดอกสอนไปนอนนี่อยู่ใสเสียใจเด้ขันแม่นบ้านอยู่ไกลสิได้ทองเที่ยวหาอันนี้นาไกลกันดังพระจันทร์กับอายแต่กี่นาคือบ่เดินไปภายบ้านหนองแก่คำกำบ้านบักเลินอยู่สิขอผูกเข็ดสู่ให้ย้ายเท่าสู่ขวัญคิดสาให้ที่ถวนมวนหมู่กับเมคักแล้วเด้ทางเลินบ่ว่าอย่างพอดีกับเมนั่นมิจฉาจัดเมียทันบักเลินบ่คิดอย่างให้ขอเว้นดวงเกินตกลงสัตว์แต่เนินเนินสิปาปล่อยทางหลังน้องเอ้ยน้องสิมาฟังคุ้มเดี่ยวความกันให้มันแล้วละสาแนวเดิมเขาให้มาเอาของใหม่ละสาใหม่ยอดดวงให้มาขัวดงผมละสาพัวดอกก็มาส้มกินจันหอมน้องเอ้ยน้องพี่สิท้อมทอมทักหักก็ดื่มไหลเท่าละสาพักกระเดาแนวมันขมลมลีนมากินมะพร้าวอ่อนแบมือรับตอดนอนมุงอยู่เย็นสวยเหลือเด่นคุณเป็นของใครสวยเหลือเด่นคุณเป็นของใครอย่าสามีได้ไหมมารวมกับเลินเซินที่หลาสามีเจ้าบ่ว่าเซินที่หลาสามีเจ้าบ่ว่ามิจฉาจารบอกตันขั้นยันอย่าไปใจพี่แน่ยิ่งกว่าแน่ทั้งป่าใจพี่แน่ยิ่งกว่าแน่ทั้งป่าว่าแต่มีสัจจะผูกพันกันไว้เลินสีไรเมียเขามาเอานางคนใหม่ว่าแต่ตกลงใจให้บักเลินอยู่รวมนอนเขาเก่าเดิมว่าแต่ตกลงใจให้บักเลินอยู่รวมแทนเขาเก่าเดิมส่วนนางน้องก็ให้เริ่มห่างยาป้าผัวอย่ากลัวเลยกับเมธาใจพนางแน่จะแปรปวนส่วนห่างวางเมียเขาซาเขาสิเก่านินทาแนวใจบ่แน่อย่าแปรปีนเปลี่ยนแปลงบ่แม่นเลื่อนตั้งแกงรอหลอกให้ป้าผัวผัวคือกันกับเมพุทธองค์สอนไว้แต่ว่าใจปักปั๊มน้ำเมียของเพิ่นขอโทษเลื่อนลวงเกินคำได้ผิดยกไว้ให้ไก่หม้อแผ่นแดงแผ่นแดงให้ไก่หม้อแผ่นแดงแสงตาว้าวให้เจ้าเฝ้าเจ้ายามาเอาอาย